สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการ รีไฟแนนซ์บ้านนะครับ หัวข้อวันนี้นะผมเอามาจาก บทความนะครับที่เขียนลงในเว็บไซต์ของผมเองนะครับผู้เขียนนามปากกาชื่อคุณโอเมก้านะฮะถึงเวลาหรือยังนะครับที่เราจะรีไฟแนนซ์บ้านนะครับ หลายๆคนนะครับที่ผ่อนบ้านแล้วนะครับแล้วก็ ในช่วงสามปีแรกที่เขาเรียกว่า teaser rate เนี่ยนะครับมันจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างที่จะถูกแล้วก็เป็นอัตราดอกเบี้ยที่คงที่นะครับที่เขาเรียกว่า fixed rate นะฮะตรงเนี้ยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ สองปีสามปีนะครับมันจะเป็น fixed rate นะฮะพอหลังจากนั้นเนี่ยปีที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัวนะครับหลายๆคนเนี่ยก็มักจะต้อง ถามว่าจะรีไฟแนนซ์ได้หรือยัง นะควรจะรีไฟแนนซ์ไหมนะแต่ว่าในบทความวันนี้นะครับ เนื้อหาสาระจริงๆแล้วเนี่ย จะพูดถึงเรื่องการรีไฟแนนซ์นะว่าเราควรจะต้องพิจารณาอะไรบ้างในการรีไฟแนนซ์นะครับส่วนจะรีไปแล้วรีไปดีไม่ดีอันนั้นเนี่ยเคยทำเป็นคลิปไปแล้วว่ารีไปเนี่ยคุ้มหรือเปล่านะครับคุ้มหรือไม่คุ้มนะหรือว่าจะอยู่กับแบงก์เดิม แล้วก็ขอลดอัตราดอกเบี้ยลงจะดีกว่าไหมนะอันเนี้ยผมเคยทำเป็นบทความไอ้ทำเป็นคลิปไปแล้วนะครับเพื่อนๆไปหาฟังกันดูแล้วกันนะแต่วันนี้จะพูดถึงว่าการรีไฟแนนซ์เนี่ยเราจะต้องพิจารณาอะไรบ้างนะครับเพื่อที่จะให้มัน สำเร็จตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็จุดอ่อนจุดแข็งจุดด้อยอะไรเราต้องปิดให้หมดถ้าเราอยากรีให้ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันในรายละเอียดแต่ละข้อเลยนะครับ ครับทีนี้ข้อแรกเลยนะฮะเราต้องมาดูตรงนี้ เราจะรีไฟแนนซ์เนี่ยเรามาดูในส่วนของรายได้เราก่อนนะอย่าอย่าใช้โจทย์ที่บอกว่าเราต้องการรีเพราะได้ดอกเบี้ยถูก นะเพราะว่าปีที่สี่มันจะปรับดอกเบี้ยแล้วหรือว่าเราอยากจะกู้เงินเพิ่มเราอย่าใช้โจทย์ตรงนี้เป็นตัวตั้งนะคุณจะใช้โจทย์ตรงนี้เป็นตัวตั้งก็ได้แต่ว่าคุณต้องไปดู เหตุของการที่จะรีไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่าน อันดับแรกคือดูที่รายได้ของตัวคุณเองนะครับเช่นก่อนหน้านี้นะสามปีที่แล้วเนี่ยคุณกู้นะแล้วก็คุณทำงานอยู่บริษัทหนึ่งเงินเดือนอาจจะดี นะครับแต่ตอนนี้คุณอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานนะครับแล้วก็ย้ายที่ทำงานมาอีกบริษัทหนึ่งเงินเดือนอาจจะ drop ลงเพราะว่าอยู่ที่เก่าโดนบีบหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ อ่ะข้อนี้คือกำลังจะบอกว่าดูพิจารณาที่เงินเดือนด้วยนะครับถ้าเงินเดือน มากขึ้น มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ภาระหนี้ระหว่างทางไม่ไม่เยอะขึ้นนะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะอ่าส่วนใหญ่นะถ้าเกิดคนไม่ ไม่ย้ายที่ทำงานนะในสามปีอยู่ที่ทำงานเดิมนะ เงินเดือนจะสูงขึ้นตำแหน่งก็อาจจะดีขึ้นนะครับหลายๆคนอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกเลยว่าหลังจากที่คุณกู้ซื้อบ้านเสร็จแล้วเนี่ยภาระหนี้คุณอ่ะบานเลย บานเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่จะกู้บ้านเนี่ยเน้นไงฮะเน้นก็คือจะเอาบ้านให้ได้ก่อนนะเป็นคนที่ดีมีวินัยนะครับก็คือหนี้วงหนี้บัตรนี่แทบจะไม่มีหรือมีก็ปิดก่อนนะหนี้รถก็ก็อาจจะเคลียร์ก่อนที่จะไปยื่นกู้บ้านพอยื่นกู้บ้านเสร็จแล้ว นะก็นะครับคืออะไรตกแต่งบ้านนี่ครับ เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์แอร์ทีวีตู้เย็นซื้อของเข้าบ้าน ก็ต้องรูดบัตรเครดิตสมัครบัตรเครดิตนะครับสมัครสินเชื่อเงินสดสินเชื่อบุคคลอะไรก็ว่ากันไปตรงนี้นะครับภาระหนี้ของคุณเนี่ย มันจะสูงขึ้นนะคุณต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับคุณต้องดูตรงนี้ด้วยว่า คุณจะกู้ได้หรือเปล่านะนอกจากดูเรื่องรายได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมไปคุยเรื่องรายได้กันก่อนนะรายได้เนี่ยนะครับก็ถ้าคุณจะรีไฟแนนซ์นะครับแล้วก็ไม่ได้กู้เพิ่มเนี่ยคุณมีเงินเดือนเท่าเดิมเนี่ยแล้วถ้าเกิดสมมติภาระหนี้คุณไม่เพิ่มจากเดิมตอนที่คุณกู้ครั้งแรกอะ ยังไงก็ผ่านนะครับดูรายได้แต่ว่าเน้นนิดนึงนะ ก่อนที่จะยื่นรีไฟแนนซ์บ้าน ถ้าคุณไม่ไม่มีคุณสมบัติข้อนี้ผมบอกเลยว่าคุณเลิกล้มตักความตั้งใจที่จะรีได้เลยนะ คุณจ่ายไม่ตรง อันนี้คุณไม่ต้องคิดที่จะรีเลยนะถ้าคุณจะรีไฟแนนซ์แล้วคุณผ่อนตรงนะครับผ่อนตรงผ่อนดีอย่างน้อยหนึ่งปีนะจริงๆในแบงค์เขาจะดูประมาณสองปีบางแบงค์เขาขอดูใบเสร็จเลยนะครับ ขอดูใบเสร็จเลยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ดูจากเครดิตบูโรอย่างเดียวนะเพราะในเครดิตบูโรอ่ะมันจะเห็นแค่เป็นรายเดือนถ้าคุณจ่ายตรงแต่ว่ามี late เป็นรายวันบ้าง late สามวันห้าวันเนี้ยเครดิตบูโรมันจะขึ้นว่าเป็นหนี้ปกติอยู่แต่ว่าบางแบงค์เนี่ยขอดูใบเสร็จเลยนะ นะครับขอดูใบเสร็จเลยเช่นเขาให้คุณผ่อนทุกวันที่สิบบางวันบางเดือนคุณก็ผ่อนทุกวันที่สิบสอง สิบห้าบ้างสิบเจ็ดบ้าง อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเครดิตบูโรคุณเป็นปกติไง นะแบงค์เขาขอดูเป็นใบเสร็จเลยนะ ขอดูเลยนะว่าคุณจ่ายตรงไม่ตรงยังไงนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมบอกกันเลยว่าถ้าเกิดคุณดูแล้วคุณคิดว่าคุณไม่ไม่เจ๋งพออ่ะไม่ต้องไปยื่นรีเลยเสียเวลานะครับเสียเวลานะทีนี้พอดูในส่วนของรายได้แล้วเนี่ย ต้องมาดูด้วยว่าตอนนี้นะครับบริษัทที่เราทำงานอยู่เนี่ยมันเป็นบริษัทที่มีความเสี่ยงในอุตสาหกรรมที่เฝ้าระวังหรือเปล่านะอย่างตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับเป็นช่วง การระบาดของโควิดรอบที่สามนะนะรอบหนึ่งรอบสองก็ก็พอพอตัวแล้วนะมารอบสามหนักกว่าเดิมแต่ว่าอุตสาหกรรมที่แบงก์ มองและเฝ้าระวังอยู่ตอนนี้หนีไม่พ้นแน่นอนครับคือการท่องเที่ยวโรงแรม นะครับเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวสายการบินนะ เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจการบินทั้งหลาย ร้านอาหารพวกนี้นะครับ คุณยังไม่ต้องคิดยื่นหรอกชั่วโมงเนี้ยเพราะธุรกิจที่คุณทำงานอยู่เนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับแล้วก็แบงค์เขาคงไม่ให้อยู่แล้วนะผมบอกเลยว่าไม่ต้องมายื่นให้เสียเวลานะดูตรงนี้เป็นหลักนะหรือว่าบางคนเนี่ยตอนที่ยื่นกู้เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยไปอยู่บริษัทใหญ่ ตอนนี้ย้ายมาอยู่บริษัทเล็กเพราะว่าได้ตำแหน่งขึ้นเงินเดือนอาจจะดีขึ้นแต่ว่าตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณอยู่บริษัทเล็กๆไม่ใหญ่มากเนี่ยเวลาที่คุณไปยื่นกู้เนี่ยธนาคารเนี่ยนะครับเขาจะดูบริษัทคุณด้วยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินเดือนคุณเนี่ยได้ผ่านบริษัทคือรายได้คุณมาจากบริษัทบริษัทเอารายได้มาจากไหนบริษัทก็คือเอารายได้มาจากยอดขายของบริษัท งบกำไรขาดทุนของบริษัทเป็นอย่างไรนะครับสะท้อนถึงว่าคุณจะกู้ผ่านไม่ผ่านนะธนาคารก็จะขอวิเคราะห์ดูตรงนั้นด้วยนะครับว่างบการเงินของบริษัทคุณเป็นยังไง ผมเคยเจอนะแบบเลวร้ายมากเลยนะคืองบการเงินบริษัทที่ทำงานอยู่ไม่ส่งงบ ไม่ส่งงบ แล้วก็กู้ไม่ผ่านนะก็มาถามบอกว่าเนี่ยทำไงดีแบงก์บอกว่าบริษัทที่คุณทำงานอยู่ไม่มั่นคงไม่ส่งงบ ดิฉันผมก็ไม่รู้สิผมจะไปรู้ได้ไงว่าจะส่งงบไม่ไม่ส่งงบผมจะรู้ไหมผมมีหน้าที่ทำงานเงินเดือนเขาก็จ่ายผมทุกเดือนผมก็ไม่สนใจจะส่งงบไม่ส่งงบ แล้วทำไมธนาคารถึงทำอย่างนี้นะ จะมีวิธีอะไรทำทำให้ผมกู้ผ่านบ้าง นะ คำถามแบบนี้ผมจะบอกว่ามีครับแต่คือจะตอบไปนี่กลัวโดนด่าเหมือนกันนะ ตอบคือลาออกย้ายที่ทำงาน <laughs> แล้วก็รอครบที่ทำงานใหม่อีกหนึ่งปีคุณถึงจะยื่นได้ เพราะว่าข้อหานี้คือข้อหาที่ไม่ใช่เรียกว่าข้อหาคือเหตุผลที่ธนาคารไม่ให้คือ ที่ทำงานไม่มั่นคงนะครับเพราะว่าอะไรขนาดส่งงบการเงินยังไม่ส่งเลยอะแล้วบริษัทมันจะไปรอดไหม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูตรงนี้ด้วยนะหลายคนบอกว่าเอ้ยเราจะรู้ได้ไงลองเข้าไป search ดูในเว็บไซต์ของกรมพัฒนาธุรกิจ search ชื่อบริษัทเข้าไปดูว่าส่งงบหรือเปล่า ขอดูได้นะครับขอดูได้ว่าบริษัทบริษัทที่เราทำงานอยู่ดีไม่ดียังไงนะไปไปดูตรงนั้นอีกทีนึง นะครับอ่ะนะนี่ก็ลองลองดูนะข้อแรกนะอย่างที่ผมบอกเรื่องรายได้นะครับทีนี้ในส่วนของรายได้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยนะฮะมาดูต่อมาว่านะครับเอ่อในส่วนของตัวเอ่อเขาเรียกว่า ภาระหนี้ด้วยนะถ้าเกิดคุณมีภาระหนี้ อ่าคืออย่างนี้นะคำนวณดีๆนะ คุณไม่ควรมีภาระหนี้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ยกเว้นแต่ว่าคุณเงินเดือนแสนอัพ ถ้าคุณมีเงินเดือนแสนอัพเนี่ยคุณมีภาระหนี้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเช่นผ่อนบ้าน หลังเดิมกับแบงก์เดิมอ่ะเท่าไหร่บัตรเครดิตผ่อนรถผ่อนนู่นผ่อนนี่เอามารวมกัน นะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เอาเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะมาตรฐานทั่วไปประมาณหกสิบ สมมติเงินเดือนคุณแสนนึงแล้วกันนะภาระหนี้คุณต่อเดือนเนี่ยเกิน หกหมื่น หรือเปล่า ถ้าเกินเนี่ยผมว่าคุณรีไฟแนนซ์ไม่ได้หรอกไม่มีแบงก์ไหนรับหรอก นะครับแต่ถ้าไม่เกินเนี่ยรีไฟแนนซ์ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ นะครับเพราะคุณรีไฟแนนซ์ไปที่ใหม่ไอ้รีไฟแนนซ์ไอ้ภาระหนี้เดิมจากแบงก์เดิมมันก็เท่ากับแบงก์ใหม่เผลอๆจะถูกกว่า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพิจารณาจากข้อที่หนึ่งนี่ก็คือว่าพิจารณาจากในส่วนของรายได้แล้วก็ภาระหนี้นะครับ ทีนี้ในข้อที่สองเนี่ยนะครับ หลายๆคนที่จะรีไฟแนนซ์นะครับเพื่อ นะเพื่อที่จะได้ดอกเบี้ยที่ถูกลง หรือถูกกว่าที่เราจะโดนลอยตัวในปีที่สี่ อันเนี้ยข้อสองเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรจะบอกว่าเลยผ่านไปก็ได้แต่ถ้าใครที่คิดว่าจะรีไฟแนนซ์เพื่อเอาวงเงินกู้เพิ่ม นะข้อสองนี้ฟังกันไว้ดีๆนะครับข้อสองก็คือว่า ถ้าคุณจะรีไฟแนนซ์และเอาวงเงินกู้เพิ่มนะครับ คุณต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ ราคาตลาด ของบ้านที่คุณจะไปรีคือบ้านคุณนั่นแหละ คุณอยู่หมู่บ้านอะไร นะ search Google ดูในหมู่บ้านเขาขายกันเท่าไหร่แถวนั้นขายกันเท่าไหร่นะครับเอามาหารหามาได้สักห้าหลังโดยเฉลี่ยเขาขายกันเท่าไหร่เอาห้าหารโดยเฉลี่ย นะนั่นคือราคาตลาดที่ธนาคารจะประเมินให้คุณนะถ้านะครับภาระหนี้ของคุณไม่ต่างกันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณไม่ต้องคิดรีเพื่อขอวงเงินกู้เพิ่มนะโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างยาก นะครับเช่น คุณกู้บ้านมาราคาสองล้านแปด ตอนกู้นะกู้เงินธนาคารมาสองล้านแปดแล้วคุณก็ผ่อนไปสามปีผ่อนจนเหลือสองล้านเจ็ด นะครับแต่ว่าราคาประเมินเนี่ยอยู่ที่แค่ประมาณราคาซื้อขายอยู่ที่แค่สามล้านเนี่ยคือมันต่างกันประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ พอดีไอ้แบบนี้โอกาสที่คุณจะรีไฟแนนซ์แล้วขอวงเงินกู้เพิ่มอ่ะผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะยากนะถ้าส่วนต่างระหว่างราคาราคาตลาดกับเงินต้นที่คุณเป็นหนี้แบงก์เดิมอยู่เนี่ยแล้วคุณจะรีไปแบงก์ใหม่ต่างกันไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องทำรีไฟแนนซ์นะครับ ในบทความเขาใช้คำว่าเลิกล้มความคิดได้เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องคิดทำเสียเวลานะเสียเวลา ปัจจัยข้อที่สามที่ต้องมาพิจารณาคืออะไรอย่าลืมไปดูในสัญญากู้นะครับ กับภาระหนี้ไม่ใช่สิกับธนาคารเดิมนะครับว่า ในสัญญาระบุไว้ว่าถ้าคุณจะรีไฟแนนซ์ก่อนกี่ปีคุณต้องเสียค่าปรับเขาเรียกว่า penalty fee นะฮะเสียค่าปรับเนี่ยบางแบงค์เนี่ยเสียค่าปรับ สามเปอร์เซ็นต์ ของภาระหนี้ที่เหลืออยู่บางแบงค์เสียค่าปรับ สามเปอร์เซ็นต์ ของวงไม่ใช่ของเงินกู้ที่คุณกู้ครั้งแรกนะเช่นบางแบงค์บอกว่า คุณจะเหลือเท่าไหร่ไม่รู้แต่คุณกู้ครั้งแรกอ่ะห้าล้าน เราคิดค่าปรับคุณที่ สามเปอร์เซ็นต์ ของห้าล้าน นะนี่เร็วเร็วนะแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะ รีไฟแนนซ์ไปตอนนี้เหลือสี่ล้านก็คิด สามเปอร์เซ็นต์ ของสี่ล้านแล้วแต่แบงค์นะแต่ส่วนใหญ่ตอนหลังๆเนี่ยไอ้แบงค์แบบแรกเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วเพราะแบงค์ชาติเขาเข้ามาดูแล นะก็จะมีแต่ว่าเสียค่าปรับ สามเปอร์เซ็นต์ ของภาระหนี้เดิมนะครับแล้วก็ต้องไปดูต่อนะครับว่าบางแบงค์บางธนาคารเนี่ย penalty fee เนี่ยนะครับเขาคิดบางแบงค์ห้าปีนะ บางแบงค์ก็สามปีบางแบงค์ก็ห้าปี ลองไปดูในสัญญากู้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าทำเรื่องเสร็จแล้วพอถึงเวลาอ่าเอ้าเฮ้ยทำไมยอดมันเพิ่มขึ้นมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ เอ้าก็คุณโดนค่าปรับไงคุณรีไฟแนนซ์ก่อนกำหนดบางแบงค์ไม่ใช่สามปีบางแบงค์ห้าปีนะ นะครับข้อต่อมานะครับ ในการจะรีไฟแนนซ์เนี่ยคุณต้องดูว่าบ้านคุณเนี่ย เหมือนเดิมหรือเปล่า ความหมายคือตอนที่กู้ซื้อบ้านมาเนี่ยกู้ซื้อบ้านจะเป็นบ้านเดี่ยวเป็นทาวน์เฮาส์หรืออะไรก็ตามนะฮะ แต่พอจะรีไฟแนนซ์เนี่ยจากบ้านมันกลายสภาพเป็น ร้านเสริมสวย เป็นร้านส่งแก๊สเป็นร้านขายส้มตำ เป็นออฟฟิศ หรือหนักกว่านั้นคือเอามากั้นห้องแบ่งเช่า <laughs> นะครับเคยมีโค้ชผมเคยฟังอ่ะโค้ชบางคนเขาบอกว่าซื้อทาวน์เฮาส์มาแล้วแบ่งห้องเช่านะแล้วก็เอาค่าเช่าไปผ่อนแบงก์พอครบสามปีก็รีไฟแนนซ์ใหม่นะแล้วก็เอาดอกเบี้ยถูกๆแล้วก็เอาค่าเช่ามาผ่อนแบงก์ไปเรื่อยๆอันนั้นนะผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับคือถ้าเกิด คุณกู้กับธนาคารก สามปีนะสแปลงสภาพเป็นร้านทำผมแล้วกันนะเป็นร้านทำผมเป็นร้านนวดสปานะฮะนวดกระปูอะไร <laughs> ไม่รู้นะลองไปดูแล้วกันคือเปลี่ยนเป็นจากสภาพบ้านเป็นเป็นร้านนวดอ่ะ นะเป็นร้านนวดกั้นห้องไว้เรียบร้อยเลยนะแต่กู้กู้เป็นสินเชื่อซื้อบ้าน นะบอกว่าเฮ้ยแบงก์ดอกเบี้ยจะแพงไปรีไฟแนนซ์ดีกว่านะแบงก์มันก็มาถ่ายเฮ้ยทำไมบ้านพี่ซอยซอยเป็นห้องห้องอย่างนี้ล่ะมีม่านกั้นมีห้องน้ำ <laughs> มี มีเอ่อ มีแบบลูกหลานเต็มไปหมดเลยลูกหลานเป็นผู้หญิงหมดเลยอ่ะนั่งอยู่ ห้องรับแขกด้านหน้าบ้านอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่บ้านแล้วไงมันกลายเป็นร้านนวดไปแล้วอ่ะ แบบนี้นะครับมันเข้าข่ายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รีไฟแนนซ์สินเชื่อเพื่ออ่าไปทำสินเชื่อเพื่อการเคหะแล้วนะมันจะกลายเป็นอะไรไปแล้วไม่รู้ไอ้แบบนี้ก็กู้ไม่ได้นะครับหรือเหมือนกันอย่างที่ผมบอกว่าซื้อบ้านมาแล้วมาแบ่งห้องให้เช่านะแล้วพอถึงเวลาจะรีไฟแนนซ์เป็นสินเชื่อบ้านเหมือนเดิมเนี่ย นะครับธนาคารหรือส่งคนประเมินมาประเมินบอกเฮ้ยไม่ได้นะคุณทำผิดนะคุณมากั้นห้องแบ่งห้องแบบนี้ไม่ได้นะเขาเรียกว่าทำให้ทรัพย์เสื่อมสภาพอันนี้ก็ไม่ได้นะครับมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับคือคิดกันง่ายๆว่าโอ้ยซื้อบ้านมาแล้วก็มาแบ่งห้องเช่านะเก็บค่าเช่ามาผ่อนไปเรื่อยๆพอถึงเวลาครบสามปีว่ารีไฟแนนซ์เพื่อเอาดอกเบี้ยถูกมันง่ายเกินไปหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องดูสภาพด้วยนะว่าบ้านเนี่ยมันเหมือนเดิมหรือเปล่านะสภาพการใช้งานมันเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับข้อนี้นะครับข้อต่อมาเนี่ยเขาบอกว่า พูดถึงเรื่องราคาประเมินนะอันนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าบางหมู่บ้านเนี่ยนะครับ อยู่มาสามปีนะครับอยู่ไปอยู่มานะครับ คนในหมู่บ้านนะจากสภาพดีๆกลายเป็นอะไรไปก็ไม่รู้นะครับเริ่มแบบไม่มีคนอยู่มาปล่อยเช่าพอปล่อยเช่ามีพวก อะไรไม่รู้มาเช่าบ้านกันเต็มไปหมดนะมีตู้พงตู้เพลงวางอยู่โรงรถแล้วพอถึงตอนเย็นๆก็เปิดเพลงนั่งกินเบียร์กันสนุกสนานนะเปิด นั่งรถกระบะฝาท้ายเขาเรียกนะเปิดท้ายกระบะเปิดเพลงเสียงดังๆอะไรเงี้ยนั่งเต้นกินเหล้ากินเหล้ากันนะแล้วสภาพโดยรวมคนดีๆเขาก็ย้ายออกกันหมด นะครับหมู่บ้านก็ร้างลงไปเรื่อยเก็บค่าส่วนกลางไม่ได้นะ สวนสาธารณะจากที่เคยมีอยู่ต้นไม้ก็ยาวเฟื้อยเลยนะครับสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำก็ไม่มีแล้วนะแล้วแปรสภาพเป็นมันร้างแล้วมันก็เสื่อมโทรมถนนทรุด อะไรมันเละเทะไปหมดอันเนี้ยราคาบ้านคุณอาจจะปรับตัวลดลงประเมินอาจจะต่ำกว่าเดิมนะครับเคยเห็นมาแล้วนะครับราคาประเมินอาจจะต่ำกว่าเดิมนะครับ นะอย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรีไฟแนนซ์เนี่ยคุณต้องถามตัวคุณเองก่อนว่าคุณจะรีไฟแนนซ์เพื่ออะไร นะรีไฟแนนซ์เพื่อนะครับ หาดอกเบี้ยที่มันถูกลงหรือเปล่าหรือนะครับรีเพื่อ ขอวงเงินกู้เพิ่มนะก็ย้อนกลับไปข้อแรกๆที่ผมบอกไปแล้วว่าคุณต้องพิจารณาจากอะไรนะแต่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับคือ รีไฟแนนซ์เพื่อขอวงเงินเพิ่ม นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งๆอีกครึ่งนึงขอขอดอกเบี้ยถูกลงนะครับพอดอกเบี้ยถูกลงก็อาจจะขอลดค่างวดลงนะแต่ว่าการขอลดค่างวดลงผมไม่แนะนำอ่ะผ่อนเท่าเดิมที่เราเคยผ่อนกับแบงก์เดิมมาแหละดีแล้วพอดอกเบี้ยมันถูกลงคุณจะได้หมดหนี้เร็วๆนะครับแต่ว่าถ้ารีไฟแนนซ์แล้วขอวงเงินเพิ่มเพื่อมาปิดหนี้ผมไม่เห็นด้วยหรอก คุณอยู่ที่เก่าก็ได้แล้วคุณก็รีบขยันหาเงินไปปิดหนี้เอานะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดคิดว่าถ้ารีไฟแนนซ์แล้วเอาไปปิดหนี้จริงๆแล้วจะไม่สร้างหนี้ใหม่เพิ่มก็โอเคนะก็โอเคนะครับ นะครับอันนี้ก่อนจบแล้วนะผมขออนุญาตอ่านเลยแล้วกันนะครับบอกว่าการรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยนะครับคุณต้องคำนึงถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงนะว่าต้องการลดอัตราดอกเบี้ยจริงๆหรือต้องการกู้เงินส่วนเพิ่มนะครับปัจจัยบางอย่างเอื้อต่อการรีไฟแนนซ์หรือไม่ หากปัจจัยพื้นฐานเอื้อต่อการรีไฟแนนซ์แล้วก็มาพิจารณาลำดับต่อไปก็คือการเปรียบเทียบความคุ้มค่าดังนี้นะครับหนึ่ง เงินต้นเงินต้นคงค้างของสินเชื่อหลักคือเงินกู้บ้าน สอง เงินต้นยอดคงค้างกู้อเนกประสงค์นะครับสาม ประกัน เอ็ม อาร์ ที เอ เหลือกี่ปี สี่ อัตราดอกเบี้ยปัจจุบันกับอัตราดอกเบี้ยใหม่ที่คุณจะย้ายไปนะครับอธิบายโดยรวมก็คือการรีไฟแนนซ์ต้องการปิดหนี้เร็วหรือลดยอดผ่อนนะครับหรือต้องการเงินหมุนเวียนเพิ่มเติมถามตัวคุณเองก่อนนะครับว่าไหนคือวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการจริงๆนะครับ หากนะครับวัตถุประสงค์คุณต้องการปิดหนี้ให้เร็วก็ไม่ควรกู้มากกว่าเดิมนะครับและเลือกอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยใน สามถึงห้า ปีแรกที่ต่ำกว่าเดิม สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นไปได้นะคือเอาดอกเบี้ยที่ใหม่กับดอกเบี้ยที่เก่ามาเปรียบเทียบกันโดยเฉลี่ย สามถึงห้า ปีถ้าเกิดไปไปใหม่เนี่ยดอกเบี้ยถูกกว่าเดิมเนี่ยประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ควรจะรีนะครับ นะครับหรือว่าคุณต้องการเงินหมุนเวียนอันนี้คือรีเพื่อต้องการเงินหมุนเวียนเพิ่มเพื่อมาปิดหนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะประเด็นนี้ควรพิจารณาก่อนว่าราคาปัจจุบันจะประเมินเท่าเดิมหรือสูงกว่าเดิมหรือไม่ถ้าแนวโน้มต่ำกว่าเดิมก็มาดูว่ายอดคงค้างของเงินต้น นะครับและเงินเงินต้นหลักและเงินต้นคงค้างอเนกประสงค์เนี่ยลดลงแค่ไหนนะครับซึ่งในข้อนี้ยอดผ่อนรวมอาจจะเท่าเดิมแต่ข้อดีก็คือสามารถปิดหนี้อื่นๆได้เอาดอกเบี้ยถูกไปปิดหนี้ดอกเบี้ยแพงอันนี้ถือว่าฉลาดแต่ว่าปิดแล้วปิดแล้วยกเลิกจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าปิดแล้วก็ยังมีบัตรนั้นอยู่เลยเดี๋ยวสักพักก็กลับมาเป็นหนี้เหมือนเดิมคราวนี้ก็กลายเป็นหนี้ทั้งบ้านเพิ่ม <laughs> ทั้งบัตรก็ยังอยู่อันนี้ไม่เอานะ นะดังนั้นเนี่ยนะครับการรีไฟแนนซ์มีองค์ประกอบการพิจารณาหลายประเด็น จึงควรพิจารณาทั้งจากปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก และควรปรึกษาคนในครอบครัวถึงความจำเป็นจริงๆ หรือปรึกษาผู้มีความรู้ด้านการเงินมาพิจารณาด้วยนะครับสิ่งสำคัญประโยชน์สูงสุดเนี่ยนะครับ คืออาจจะไม่ได้มาจากการรีไฟแนนซ์ก็ได้ อาจลองปรับการชำระเงินกู้บ้าน การวางแผนการออม การวางแผนการใช้บัตรเครดิต สินเชื่อบุคคล อาจให้ประโยชน์มากกว่าการรีไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ เออนะอันนี้คือบทความที่เขียนโดยคุณโอเมก้านะฮะ เนี่ยก็เป็นบทความดีๆจาก เว็บไซต์ของผมเองนะครับ antonio attorney dot com นะครับ ก็มาถึงตรงนี้สุดท้ายแล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะฮะ นะลองฟังแล้วไปพิจารณากันดูเองแล้วกันว่าหลายคนจะรีไฟแนนซ์บ้านจะต้องดูอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ